สวัสดีครับผมจ่าล้ำชาวนา วันนี้ มีเรื่อง สาระความรู้ มาฝากสำหรับท่านที่ ใช้รถยนต์ นะครับซึ่งผมใช้อยู่ก็เป็น dmax hilender นะครับ วันนี้ มี สาระดีๆนะครับมาฝากท่านผู้ชมสำหรับ คนธรรมดาอย่างเราไม่เป็นช่างนะครับ ตามไปชมครับ จากประสบการณ์จริงนะครับท่านผู้ชม นี่คือล้อหน้าของเจ้า dmax กระบะยกสูง hilender นะครับ ผมใช้ปีศูนย์หกนะครับท่านผู้ชม รถเก่าหน่อย นะครับ นี่นะครับล้อหน้า เดี๋ยวตามไปชม รายละเอียดกันนะครับท่านผู้ชม วันนี้มีเวลาหน่อยนะครับ ก็เลยทำคลิป เพื่อเป็นความรู้ให้กับท่านผู้ชมที่ ใช้รถยนต์นะครับ หากท่านใช้ Isuzu dmax นะครับรุ่นนี้อยู่ก็ น่าจะได้ประโยชน์ เข้าเรื่องเลยนะครับท่านผู้ชม เมื่อก่อนสงกรานต์นะครับ ตั้งแผนไว้ว่าจะเดินทางนะครับ ก็เอา รถคู่ใจไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ปกติเราก็ ขับอยู่ในเมืองนะครับไม่ได้ขับทางไกลบ่อยเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่ได้สังเกตเท่าไหร่เกี่ยวกับช่วงล่างนะครับ แต่ก็นานแล้วนะครับไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้ ยกดู นะครับ วันนั้นไปถ่ายน้ำมันเครื่องที่ ร้านใหญ่เลยนะครับ เราก็ยกไฮดรอลิกขึ้นนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ช่างคนที่เขา เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเขาบอกว่า พี่ถ่ายน้ำมันเครื่องจะไปไหนก็บอกว่าจะไปต่างจังหวัด ประมาณ สามถึงสี่ร้อย โลเขาบอกว่า หยุดเลยนะพี่อันตรายมากเดี๋ยวล้อพี่หลุดนะ เราก็เลยให้เราไป โยกล้อหน้าดูนะครับ ได้เรื่องเลยนะครับ ล้อหลวมทั้งสองล้อเลยนะครับ แต่ล้อหน้าซ้ายจะหลวมเยอะกว่านะฮะ หน้าซ้าย เขาก็บอกว่าเกี่ยวกับพวกลูกหมากต่างๆนะครับผมก็ไม่มีความรู้หรอกครับ ลูกหมาก เอ่อ อะไรสักหลายๆอย่างแหละครับที่อยู่ข้างๆล้อนะครับรวมถึงเบรกด้วยนะฮะ ก็เลยปีนี้แห้วเลย อดเดินทาง นะครับก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นนะครับเพื่อ เป็น เตือนความทรงจำ ให้กับท่านที่ใช้รถนะครับ อย่าผัดวันประกันพรุ่ง มันตรวจเช็คนะครับรถของท่าน โดยเฉพาะช่วงล่างนอกจากเช็คยางแล้วนะครับอย่าลืมนะครับ เข้าลานยก รถขึ้นนะครับแล้วก็ ลองโยกล้อดู นะครับทั้งสี่ล้อเลยนะครับ แต่สำคัญก็คือล้อหน้าคู่นั่นแหละครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่ต้อง เลี้ยวต้องอะไรประมาณนี้นะครับมันเคลื่อนที่ตลอด แต่ล้อหลังมันก็จะตามล้อหน้าไป นะครับล้อหน้าสำคัญ รวมถึงระบบเบรกด้วยนะครับ เนี่ยเกิดขึ้นกับ ยานพาหนะของผมแล้วนะครับ เป็นบทเรียนก็เลยนำ ทำคลิปนี้ มาฝากท่านผู้ชม นี่นะครับคืออุปกรณ์ที่ เข้าร้านเข้าอู่มานะครับ แต่ก็ยังดีนะครับผมยังมีตัวค้ำอยู่นะครับมีกัลยาณมิตรที่ดีนะครับ ก็ แนะนำให้ไป อู่ในบ้านนะครับอู่แบบบ้านๆ แต่คุณภาพคับแก้ว ราคา ก็พอฟัง นะครับพูดคุยกันได้ นะครับ ก็เลยไป นี่นะครับอย่างที่เห็นนะครับ พวกอะไรที่เปลี่ยนออกนะครับผมก็ไม่สันทัดเท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็นพวก เอ่อ อะไรเขาเรียกลูกหมากนะครับลูกหมากต่างๆนะครับที่อยู่ ตัวบังคับล้อนะครับตัว ข้างๆล้อนั่นแหละครับอยู่ช่วงล่าง นะครับเพราะว่าถ้ารถเราจอดกับพื้น นะครับ มันจะไม่ สังเกตได้ชัดเท่าไหร่นะครับแต่ถ้ามันเป็นมากๆจริงๆ มันก็จะเกิดเสียงดัง นะครับ แต่ผมก็ยังมีเส้นค้ำอยู่นะครับ มันเป็นมากนะครับล้อหน้าซ้าย แต่ว่ามันไม่มีอาการอะไรเลยมันก็แปลกนะครับ นะครับมันก็แปลก นะครับแปลกมากเลยนะครับจนช่างบอกว่า รถคันนี้น่าจะมีอะไรดีๆนะครับผมเชื่อนะครับ ในฐานะที่ใช้รถมาหลายปีนะฮะ เพราะว่ายานพาหนะแต่ละคันนะครับ จะมีเขาเรียกว่าแม่ยานางนะครับ มีสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะครับปกปักรักษา นะครับ ให้เราได้ แคล้วคลาดปลอดภัยอันนี้ผมเชื่อนะครับ เป็น ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ นะครับผมเชื่อ นะครับถ้าเรารักเขา นะครับ เขาก็จะรักเรานะครับอย่างที่ผมเคย พูดย้ำอยู่เสมอนะครับสิ่งไหนที่เรารัก นะครับ เขาก็จะรักเรา นะครับ ก็ได้กัลยาณมิตรแนะนำไปอู่ นะครับก็มาอยู่ใกล้บ้านนะครับก็ไปทำวันเดียวเสร็จนะครับ ช่างก็เป็นช่างมีอายุสักหน่อยนะครับท่านก็แนะนำต่างๆนะครับ ให้ความรู้กับเรา นะครับแล้วก็ใจดีมาส่งถึงบ้านเลยนะครับ <laughs> นะครับก็เลย ทำคลิปนี้นะครับมาฝากท่านผู้ชม ที่ใช้รถยนต์ Isuzu dmax นะครับตั้งแต่ปี ศูนย์สาม นะครับเป็นต้นไป นะครับทั้งตัวเตี้ยและตัวยกสูง นะครับอะไร หรืออุปกรณ์ต่างก็จะมีส่วนคล้ายกันนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะมีประโยชน์สำหรับท่านที่ใช้ยานพาหนะ นะครับ ก็อาจจะไม่ใช่ยี่ห้อนี้นะครับหลายๆยี่ห้อก็หมั่นตรวจสอบ นะครับดูแล รถของท่านนะครับให้พร้อมอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็น พวกเครื่องยนต์พวกระบบยางระบบเบรกนะฮะหรือส่วนประกอบต่างๆของยานพาหนะ ให้มีความสมบูรณ์พร้อมใช้ นะครับอย่าปล่อยให้มันเป็นมาก นะครับเพราะว่าคำว่ารถนี้นะครับมันจะไม่มีเพิ่มนะครับท่านผู้ชม นะครับมันจะมีแต่รถ นะครับรถลอลิงนะครับท่านผู้ชม นะครับ จะมีแต่รถ ยิ่งอายุมากเท่าไหร่มันก็จะ ลดมากเท่านั้น นะครับเราก็ต้องเตรียม ค่าใช้จ่ายไว้ นะครับเมื่อเราใช้เขา เราก็ต้องดูแลรักษาเขา นะครับ ปีนี้ก็เลยอดไป เดินทางไกลเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับมีแต่ ลูกชายนะครับกลับมาก็อยู่ที่บ้านกัน นะครับไม่ได้ไปไหนก็คงจะหลังสงกรานต์นะครับอาจจะประมาณสิ้นเดือน นะครับถึงรอบที่จะเดินทางไปที่ ต่างจังหวัด นะครับวันนี้ช่องจ่าล้ำ ลูกชาวนาก็เลยทำ คลิป นะครับเกี่ยวกับการดูแลรักษา ยานพาหนะ นะครับยานพาหนะคู่ใจก็ไป เอ่อเข้าอู่เรียบร้อยนะครับสบายใจได้นะครับ ช่างบอกว่า จะดวงแข็งมาก นะครับมาถึงอู่ได้ยังไงจะบอกว่าอย่างนั้นนะครับ สภาพอย่างนี้ ล้อไม่บุดก็บุญแล้วนะครับล้อไม่หลุดก็บุญแล้วจะว่าอย่างนั้น นะครับเพราะว่าดู พวก ตระกูลลูกหมากต่างๆนะครับผมไม่มีความรู้นะครับเกี่ยวกับช่างเลยแต่ว่าก็ นำ สาระต่างๆนะครับมาฝากท่านผู้ชมนะครับอย่าปล่อยให้เป็นมาก นะครับเพราะว่าเราไม่รู้ยิ่งเราไม่รู้นะครับเราต้อง ขวนขวายแล้วก็หมั่น ตรวจสอบ ดูแล ให้มากกว่าคนที่รู้นะครับแล้วเราก็จะ ไม่เจอปัญหาต่างๆนะครับ นี่นะครับอุปกรณ์ที่ผม เปลี่ยนมานะครับแล้วก็มี ผ้าเบรกด้วยนะครับ ถือโอกาสเปลี่ยนเลยมันก็หมดแล้วแหละนะครับ สองข้างเลย นะครับ แล้วคุณลุงเขาก็ใจดีนะครับ ผมเจอกัลยาณมิตรที่ดีนะครับ แกก็ทำอะไรให้แบบที่มันไม่ดีนะครับ ในฐานะที่ท่านเป็น ช่างนะครับตั้งแต่หนุ่มถึงแก่นะครับ ท่านก็ทำอะไรที่มัน คิดว่าพอจะทำได้นะครับโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับนี่ผมชอบตรงนี้แหละนะครับ แต่ผมสังเกตเห็นนะครับ อู่แบบนี้นะครับ จะมีลูกค้าตลอดเลยนะครับท่านผู้ชมทำไมเพราะว่า เขาไม่คิดราคาแพงเท่าไหร่ พออยู่ได้ นะครับมีอะไรก็ปรึกษานะครับให้ความรู้กับเจ้าของรถ เนี่ยนะครับผมว่ามันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของ อู่แบบบ้านๆนะครับ ก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นนะครับเพื่อ ให้กับ ท่านผู้ชมนะครับที่ชมช่องจ่าล้ำลูกชาวนานะครับที่ใช้รถ นะครับรุ่นนี้อยู่หรือรุ่นต่างๆนะครับมันก็มีส่วนคล้ายๆกันนั่นแหละนะครับ จะได้ นำไปนะครับดูแลรักษารถตัวเองนะครับ อย่าปล่อยให้เป็นมาก นะครับแล้วก็หมั่นสังเกตนะครับ เสียงผิดอาการต่างๆของยานพาหนะของตัวเองในขณะที่ขับขี่ นะครับและท่านก็จะปลอดภัย นะครับไม่หมดเงินเยอะนะครับ แต่ว่าหมดเงินไม่เท่าไหร่หรอกครับความปลอดภัยของตัวเราเองต้องมาอันดับหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ถ้าคลิปนะนะครับถ้าชอบคลิปในสไตล์นี้นะครับ ก็ฝากติดตาม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องจ่าล้ำลูกชาวนาบ้างก็แล้วกัน นะครับหากมีคลิปอะไรดีๆนะครับ จ่าล้ำก็จะ ลง ให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมกัน นะครับเพื่อเป็นความรู้ เตือนความทรงจำ วันนี้ คงจะจบไว้แค่นี้ก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ขอบคุณและก็สวัสดีครับ